สวัสดีทุกท่านค่ะ คลิปนี้นะคะแม่วาก็ จะเอาความน่ารักนะคะของเด็กๆในบ้านรวมๆกันมาเท่าที่จะ รวบรวมได้นะคะ มาให้ทุกๆท่านได้รับชมว่าเด็กๆในบ้านแม่วามีเยอะขนาดไหน แล้วก็มีใครกันบ้างจะวุ่นวายขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวแม่วาก็จะ นำภาพเด็กๆมาให้ได้ชมกันนะคะ นี่คือน้องใหม่ไฟแรงมาล่าสุดเลยนะคะ มาสดๆร้อนๆภายในเดือนเดียวกันนะคะ มาโดยแบบมิได้นัดหมาย น้องมีทองมาก่อนนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยน้องปอเปี๊ยะ ตอนนี้น้องดีขึ้นแล้วนะคะ ดีขึ้นเลย เพราะว่า กินได้เยอะ น้องปอเปี๊ยะนะคะ น้องสีดำนี่คือน่าเป็นห่วงที่สุดเลย ตอนรับน้องมานี่สภาพร่างกายน้องบอบช้ำมากเลยนะคะ อิดโรย ขาดน้ำ ขาดสารอาหาร ตอนนี้แม่วาก็ขุนใหญ่เลยนะคะ ขุนให้ทั้งอาหารเสริม แล้วก็หมั่นป้อนนม ตอนนี้มีเรี่ยวแรงแล้วนะคะ เริ่มสนแล้ว จากวันแรกมาไม่มีแรงแม้แต่จะก้าวขาเดินนะคะ ตอนนี้ก็วิ่งแล้วนะคะ วิ่งแล้ว ท้องก็ไม่แฟบเหมือนเดิมแล้ว ท้องเริ่มกลมแข่งกันแล้วนะคะ นี่นะคะ ความซนนะคะ เริ่มมาแล้ว เป็นสีสันของบ้าน ได้เลี้ยงแมวเด็กอีกชุดหนึ่งอีกแล้วนะคะ แม่วาหลังจากที่เพิ่งจะเลี้ยงชุดน้องดวงใจล่าสุดไป ตอนนี้ก็ เริ่มโตกันขึ้นแล้วนะคะ ความซนก็เริ่มมาแล้วเริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ ตอนนี้ น้องใหม่ไฟแรงนะคะ ล่าสุด แล้วก็มาดู เด็กๆนะคะ ส่องไก่ส่องนกข้างบ้านกัน พี่มีบุญเขาก็ชอบมานอนที่โต๊ะตัวนี้นะคะ พี่มีบุญตอนนี้ก็แข็งแรงเป็นปกตินะคะ กินได้ปกติ ฉี่ได้ปกติ ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนอาหารรักษานิ่วของมีบุญด้วยนะคะ ทำหน้าเราห้อยเลย นี่นะคะ แอบส่องนกกันนะคะ สีดำนี่น้องโคล่า นี่น้องมีโชค แล้วก็ น้องข้าวหอมนะคะ น้องข้าวหอม นั่งแต่งตัวกันนี้อยู่นอนเล่นกันอยู่บนกรงปฐมนะคะ ที่นอนแอดแลดอยู่ที่โซฟานี่คือน้อง ดวงใจนะคะ น้องดวงใจ นอนส่องนกไปส่องนกมาหลับนะคะ โซฟาก็ดีๆนี่นะคะ พากันแทะขาดเป็นวิ่นกันหมดเลยนะคะ แต่งตัวแข่งกัน น้องมีโชค แล้วก็น้อง ข้าวหอม ตื่นเต้นนะคะ นกเยอะ นกเยอะมาก เพราะว่านกเขามากินข้าวเปลือกที่ข้างบ้านเขาเลี้ยงไก่นะคะ แล้วก็เขาก็จะมาบินอยู่ตรงที่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็คืออยู่ในบริเวณบ้านของแม่วานะคะ ต้นไม้ที่เห็นต้นขนุนแม่วาปลูกเอาไว้นะคะ รอบบ้าน ตื่นเต้นกันนะคะ นอนดูนกส่องนกได้ยินเสียงไก่ ไก่เขาก็จะบินขึ้นมาอยู่บนหลังคานะคะ เด็กๆเขาก็จะมองเห็นกัน นี่นะคะ ความสุขของเด็กๆ เด็กๆพวกนี้แม่วารับเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลยนะคะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยกันทั้งนั้นเลยนะคะ มองดูนะคะ ทุกท่าน ถ้าทุกท่านมองดูแล้ว เหมือนจะน่าอึดอัดนะคะ เพราะว่าบ้านที่แม่วาอยู่เป็นบ้านเช่า ถึงจะเป็น2ชั้น แต่มันก็ค่อนข้างคับแคบ แม่วาไม่สามารถนะคะ ที่จะปล่อยเด็กๆออกมาพร้อมกันหมดเลยนะคะ เลยต้องแบ่งทั้ง2ห้อง แล้วก็เด็กเอาไว้ชั้นล่าง ชั้นล่างนี่จะอยู่กับแม่วานะคะ ก็บอกแล้วว่ามองดูแล้วค่อนข้างจะอึดอัดนะคะ แต่แม่วาก็รู้สึกอบอุ่น เพราะว่าแม่วาไม่ได้เอาลูกๆของแม่วาไปไว้นอกบ้าน ถึงจะคับแคบยังไงนะคะ เราก็จะอยู่ด้วยกันอยู่ในบ้าน เลี้ยงเด็กๆนะคะ ในระบบปิด ถึงเวลาแม่วาก็จะเลี้ยงให้กินอาหาร ก็กินด้วยกัน กินรวมกันนะคะ ไม่ต้องแยก ไม่ต้องขังเขาไว้แบบในกรง จะมีอยู่ในกรงก็มีน้องประถม ซึ่งเขาจะดุมาก เข้ากับเพื่อนไม่ได้ จะกัดเพื่อนนะคะ นอกนั้นแม่วาก็จะปล่อยให้เป็นอิสระนะคะ ถึงเด็กๆบางส่วนเขาอยู่ในห้อง แต่เขาไม่ได้อยู่ในกรง เขามีพื้นที่ มีวิวให้ดู คือก็เหมือนอยู่ในบ้านแคบๆหลังหนึ่งนะคะ เขาไม่ถึงกับโดนกักขังนะคะ เขามีพื้นที่วิ่งเล่น มีพื้นที่นั่งส่องดูนกดูไก่ เขาก็มีความสุข แม่วาดูแล้วลูกๆของแม่วาไม่เครียดนะคะ ไม่เครียด เด็กๆเขาก็กินได้นะคะ กินได้นอนหลับ นี่ก็เป็นเด็กชั้นบน เด็กรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่าๆเลย แม่วาก็เลี้ยงมาแต่เล็กแต่น้อยเลยนะคะ อยู่กับแม่วามาหลายปีแล้ว บางชีวิตนะคะ ถึง10ปีนะคะ ถึง10ปี สีส้มๆนี่แก่เลยนะคะ น้องออน น้องชินจัง นี่อยู่กับแม่วามาเป็น10 ปี ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความลำบากมากันเยอะ เยอะมากๆ แล้วก็มีพวกน้องชาลีที่เป็นลายวัว แล้วก็น้องหมูปิ้ง น้องมะยม นี่เป็นหัดแมวมา แม่วาเลี้ยงเขามาได้ เป็นปีแล้วนะคะ เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆ แม่เขาก็เป็นแมวจรนะคะ ทิ้งแม่วาก็เลี้ยงมาจนโตจนบัดนี้นะคะ นี่นะคะ ความสุขของเขา คือถึงเขาจะอยู่ในห้อง เขาก็มีโลกส่วนตัวเขามานั่งชมนก ชมไม้ เขาก็วิ่งเล่นกันตามประสาเขานะคะ อยู่ในห้องนี้ก็ไม่แคบนะคะ กว้างนะคะ เด็กๆ นี่นะคะ น้องหมูปิ้ง แม่วาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลย น่าสงสารตาเกือบบอดนะคะ น้องมะยม แล้วก็น้องชาลี แมวจรทั้งนั้น เล็กเลยนะคะ ตอนเอามานี่ประมาณ2 เดือนได้นะคะ จนตอนนี้แม่วาเลี้ยงจนเป็นหนุ่มแล้วนะคะ น้องหมูปิ้ง นี่นะคะ ความน่ารักของเด็กๆที่บ้านแม่วาที่อยากจะให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะคะ เขาเป็นแมวจรทั้งหมด แม่วาก็เลี้ยงมาแต่เล็กแต่น้อย นี่นะคะ ในห้องนี้ก็คือรุ่นใหญ่ รุ่นเดอะนะคะ รุ่นใหญ่รุ่นเดอะ ห้องนี้ก็คือเขาจะเป็นแมวค่อนข้างจะสันโดษนะคะ ห้องนี้เขาจะเป็นแมวรุ่นใหญ่รุ่นพี่เลย เขาจะไม่ค่อยชอบวุ่นวายนะคะ เขาไม่ชอบความวุ่นวาย กินอิ่มแล้วเขาก็จะพากันนอน ไม่ดื้อไม่อะไรเลยนะคะ พวกพี่ๆแมวรุ่นนี้จะเป็นแมวที่น่ารักที่สุดเลยนะคะ คือเขาไม่ดื้อไม่ซนและอีกอย่างหนึ่งคือ เขาสุขภาพแข็งแรงมาก เขาไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยกันเลยนะคะ แม่วาก็ดีใจที่ลูกๆของแม่วาแข็งแรงกันนะคะ รุ่นนี้แทบจะไม่เคยได้พบหมอนอกจากทำหมันทำวัคซีนนะคะ เรื่องเจ็บป่วยบางครั้งก็มีบ้าง แต่แม่วาก็เอายาให้เขากินก็หาย มาอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้แม่วาตั้งให้คือแก๊งแมวมึนนะคะ แก๊งแมวมึนก็คือดื้อ มีอะไรก็รื้อหมดเลยนะคะ ในบ้านหาแต่งานให้แม่วาทำไม่เว้นแต่ละวัน แก๊งนี้นะคะ ก็คือมันจะมีแก๊งเครื่องดื่มที่แม่วาเลี้ยงเขามาตั้งแต่แม่เขาคลอดแล้วทิ้งตั้งแต่วันแรก แล้วก็มีน้องมณีที่แม่เขาแม่ลูกดก แม่เขาสีขาวนะคะ น้องมณีสีขาวแม่เขาโพสต์หาบ้าน แม่วาก็สงสารก็เลยรับเขามานะคะ น้องมณีสีขาว แล้วก็ตัวลายสลิดก็คือน้องบุญรอด น้องบุญรอดนี่แม่ขาขาดนะคะ แม่วาช่วยเขามาก็ไม่ต้องตัดขาทิ้งนะคะ น้องบุญรอดขาขาด พอกินอิ่มแล้วเขาก็จะมารวมตัวกัน เด็กชุดนี้เขาจะเติบโตมาด้วยกันนะคะ มาพร้อมๆกัน ชุดนี้ก็คือแก๊งเครื่องดื่ม น้องโอเลี้ยง น้องน้ำชา น้องกาแฟ น้องออมสิน แล้วก็น้องมณีนะคะ ชุดนี้เขาจะอยู่ด้วยกัน เขาก็จะสนิทกัน อยู่ในห้องไม่แคบเหมือนกันนะคะ มีวิวให้ดูตรงหน้าต่างนะคะ คือเขาก็เล่นกันตามภาษานะคะ มีอะไรให้รื้อก็จะรื้อหมดเลยนะคะ มึนนะคะ มึน มึนจริงๆค่ะ แต่ละมื้อแต่ละวันนี่เขาจะหาแต่งานให้แม่วาทำนะคะ อะไรที่รื้อได้รื้อดะเลยนะคะ แก๊งนี้ นี่แหละค่ะ ความซน ก็น่ารักนะคะ แม่วาก็ได้นำความน่ารักนะคะ ของเด็กๆที่ท่านผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกๆท่านสนับสนุนช่องมีบุญลูกแม่วาเสมอมา แม่วาก็ขอนำเสนอเด็กๆให้ได้ชมกันเพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ